สวัสดีค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นการบันทึกรายชื่อของพนักงานนะคะ กิจการมีพนักงานรายเดือนดังนี้นะคะ 01 นางสาวสุขใจแก่งมาก สถานะโสด แผนกขาย บัตรประชาชน 1234567890123 เงินเดือนนะคะ 50,000 เริ่มทำงาน 01022557 ที่อยู่ลาดพร้าว 10250 บัญชีรับเงินเดือน 250-2-00001-1 รหัส 02 นะคะ นายดีจริงแน่นอน สถานะโสด แผนกขาย เคยทำงานที่บริษัทสมาร์ทบิท บัตรประชาชน 2345678901234 เงินเดือน 15,000 ค่ะ เริ่มทำงานวันที่ 01022558 ที่อยู่สะพานสูง 10240 บัญชีรับเงินเดือน 250-2-00002-2 รหัส 03 นางสาวงามจริงดีพร้อม สถานะโสด เริ่มทำงานครั้งแรกที่นี่ บัตรประชาชน 3456789012345 เงินเดือน 15,000 เริ่มทำงาน 01022558 ที่อยู่ราชเทวี 10400 บัญชีรับเงินเดือน 250-2-00003-3 เรากลับไปที่โปรแกรมกันนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าจอหลักของโปรแกรมนะคะ คลิกที่ฐานข้อมูลค่ะ เลือกเพิ่มและแก้ไขตำแหน่งค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ รหัสนะคะคือ 01 ชื่อภาษาไทยค่ะ พนักงานขาย กด F10 บันทึกค่ะ รหัสนะคะ 02 ค่ะ ชื่อภาษาไทยนะคะ บัญชีค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ เราไม่ต้องการเพิ่มข้อมูลนะคะ กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ ในที่นี้เราจะทำการเพิ่มและแก้ไขรายชื่อฝ่ายนะคะ เรากดคลิกเลือกเพิ่มและแก้ไขรายชื่อฝ่ายค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ รหัสนะคะคือ 01 ค่ะ ชื่อนะคะคือขายค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ รหัสต่อมานะคะคือ 02 ค่ะ ชื่อนะคะคือบัญชีค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ เราไม่ต้องการเพิ่มข้อมูลนะคะ กด Escape ออกค่ะ ต้องการยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ แล้วก็กดออกกลับมาที่เมนูนะคะ เราจะทำการเพิ่มแผนกค่ะ กดเพิ่มแก้ไขชื่อแผนกค่ะ กดเพิ่มค่ะ รหัสแผนกนะคะ คือ 00 ค่ะ ชื่อนะคะคือขายค่ะ รหัสนะคะกด 01 ค่ะ คือขายนะคะ กด F10 Save ค่ะ ต่อมานะคะ คือรหัส 02 ค่ะ ชื่อนะคะคือบัญชีค่ะ รหัสฝ่ายนะคะคือ 02 ค่ะ คือบัญชีค่ะ กด F10 Save ค่ะ ไม่ต้องการบันทึกข้อมูลเพิ่มนะคะ กด Escape ออกค่ะ ต้องการยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ ต่อไปจะเป็นการบันทึกเกี่ยวกับรายชื่อพนักงานนะคะ คลิกที่เพิ่มแก้ไขประวัติพนักงานค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ รหัสพนักงานนะคะคือ 01 ค่ะ คำนำหน้านะคะคือนางสาวค่ะ ชื่อพนักงานนะคะคือสุขใจเก่งมากค่ะ เพศนะคะในที่นี้จาก M เปลี่ยนเป็น F ค่ะ ต่อไปมาที่หน้า 2 นะคะ ที่อยู่ค่ะ คือเขตลาดพร้าวค่ะ รหัสไปรษณีย์นะคะ คือ 10250 ค่ะ จังหวัดนะคะ คือกรุงเทพมหานครค่ะ กดเลือกค่ะ ต่อมาหน้า 3 นะคะ วันที่เริ่มทำงานค่ะ คือวันที่ 01012557 ค่ะ เงินเดือนและค่าแรงนะคะ คือ 50,000 ค่ะ ชื่อธนาคารนะคะ เราจะใส่จุดและ Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกธนาคารธนชาตค่ะ กดเลือกค่ะ สาขาธนาคารนะคะ คือสาขารามคำแหงค่ะ เลขบัญชีนะคะ คือ 250-2-00001-1 ค่ะ ต่อไปมาหน้าที่ 4 นะคะ เลขบัตรประชาชนนะคะ คือ 123 4567 890 123 ค่ะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ พนักงานคนที่ 2 นะคะ รหัสพนักงานคือ 02 ค่ะ คำนำหน้านะคะ คือนายค่ะ ชื่อพนักงานนะคะ คือดีจริงแน่นอนค่ะ เพศนะคะ ในที่นี้เป็น M ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อมาหน้า 2 นะคะ ที่อยู่ค่ะ คือเขตสะพานสูงค่ะ จังหวัดนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ กดเลือกค่ะ รหัสไปรษณีย์นะคะ คือ 10240 ค่ะ ต่อไปหน้าที่ 3 นะคะ วันที่เริ่มทำงานค่ะ คือวันที่ 01022558 ค่ะ เงินเดือนค่าแรงนะคะ คือ 15,000 บาทค่ะ ชื่อธนาคารนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ ในที่นี้คือธนาคารธนชาตค่ะ กดเลือกค่ะ สาขาธนาคารนะคะ คือสาขารามคำแหงค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะ คือ 250-2-00002-2 ค่ะ ต่อไปมาหน้าที่ 4 นะคะ เลขบัตรประชาชนค่ะ คือ 234 567 890 1234 ค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ ต่อไปรายที่ 3 นะคะ รหัสคือ 03 ค่ะ คำนำหน้านะคะ คือนางสาวค่ะ ชื่อนะคะคืองามจริงดีพร้อมค่ะ เพศนะคะ จาก M เปลี่ยนเป็น F ค่ะ คือผู้หญิงค่ะ ต่อไปหน้าที่2นะคะ ที่อยู่ค่ะ คือเขตราชเทวีค่ะ จังหวัดนะคะ คือกรุงเทพมหานครค่ะ รหัสไปรษณีย์ค่ะ คือ 10400 ค่ะ ต่อมาหน้าที่3นะคะ วันที่เริ่มทำงานค่ะ คือวันที่ 1/02/2558 ค่ะ เงินเดือนค่าแรงนะคะ คือ 15,000 ค่ะ ธนาคารนะคะ คือธนาคารธนชาตค่ะ ใส่จุด Enter ค่ะ กดเลือกธนาคารธนชาตนะคะ สาขาธนาคารคือสาขารามคำแหงค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะ คือ 250-2-00003-3 ค่ะ ต่อไปมาหน้าที่4นะคะ เลขบัตรประชาชนค่ะ คือ 3456 7890 12345 ค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ เราไม่ต้องการบันทึกข้อมูลเพิ่มเลยนะคะ กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ เราก็จะเห็นว่ามีรายการขึ้นมา 3 รายการนะคะ เราไม่ต้องการบันทึกแล้วค่ะ กด Escape ออกเพื่อกลับไปที่เมนูหลักค่ะ ขอบคุณค่ะ